เบิ่งอย่างไรว่ามีหูเอียนบ่มีเอียนมีหูโตบ่มีโตนี่ครับ มันทรงมีน้ำสีบุดๆออกมาอยู่เลยครับนี่ครับ อุ้ยสู้ครับสู้หลังนี้สู้ ผมเบิ่ง ส่งขึ้นมาอยากแต่วะ นี่ผมเบิ่ง ว้าว สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับ มาพบกับผมได้เป็นประจำในรายการตกปลาหาอยู่หากินครับมื้อนี้พามาใส่เบ็ดเอียนเบ็ดปลาไหลครับผม เบื้องไม้ครับ ไม้ก็เป็นสาหน่วยบ่ใหญ่ปานใดครับผม สาของชาวบ้าน <laughs> ของได้บ้านแล้วครับไอ้ ผมลงมาเบื้องนี่ มุนแล้วครับมุนไปปุ้ยแล้วน้ำขอบสานี่ <laughs> ไทบ้านก็จะเอามาหาจนเละเลยครับ ผมก็เลยมาหาขี้เกาครับผม ฟุกครับฟุก ยังบอกว่าฟุกบ่ได้ ผมเห็นหู้หนึ่งยังบ่มีคนจก อันนี้บ่มีคนจกแน่นอน มีแต่ห้อยผมลองเอาไม้เคลียร์เบิ่งแต่ว่า ยังบ่ทันได้จกเบิ่งคักว่า มันสิมีโตบ่ยังทันได้จกเบิ่งครับ ก่อนที่เฮาจะไป เบิ่งหู้เอียนหู้ปลาไหลเฮามาเบิ่งเหยื่อก่อนครับมื้อนี้ พอดี แม่เฒ่าเอาปลาบึกมาใส่ไว้ในตู้เย็นครับผมไปเปิดตู้เย็นพ่อมีปลาบึกอยู่พอดีครับเนื้อปลาบึก ก็เลยเอามาซอยเป็นเส้นเป็นเส้นนี่ครับผม มื้อนี้ลองครับ เหยื่อแพงครับผมนี่ปลาบึกครับผมเนื้อปลาบึกเนื้อปลาบึก สำหรับชุดเบ็ดครับผม ชุดเบ็ด นี่ครับเบ็ดเบอร์12ครับผม สาย PE เบอร์8 80ปอนด์ครับ ความยาวสายที่ผมใส่นี่เมตร 10ครับผมสำหรับพี่น้อง FC ที่สนใจอยากได้ชุดเบ็ดตกปลาไหลก็สั่งได้เลยครับเด้อ ชุดละ10บาทครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม ไปครับไปเบิ่งฮู้ยันฮู้ปลาไหลดีกว่า มาหาขี่เก่าเขาเจ้าครับ บ่แน่ใจว่าเขาเจ้าบ่เห็นหรือว่า จังใดครับนี่ ผมอันนี้ให้ผมเอาไม้เคลียร์นะครับนี่มันเป็นหูแบบนี้ หูมันลงไปข้างล่างครับเดี๋ยวผมสิลองเคลียร์เบิ่งครับว่า มันสิมีตัวปะ หูลงไปตารางนะมีโอกาสครับ ต้องจกเลยครับหาหูเอียน โอ้ หูก็ไปทั้งพุ่นวะ หูเอียนแล้วหูวะ <laughs> มันก็ไปทั้งขา แต่หูบ่ใหญ่ครับ เรื่องบ่มีโตป่ะวะเขาเจ้าเลยบ่ใส่เอาวะ เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนนะครับขอขวดก่อน แต่ข้างล่างก็หูงามอยู่เด้ โอ้ยมึงครับขี้ตมเหนียวเหนียว โอ้โอ้พังลงแล้วครับดินพังลงมาใส่หูแล้ว โอ้โอ้ มันติดมือมันก็ติดดีเถอะวะบัดนี้พังง่ายแท้ แต่ว่ามีโอกาสได้ครับนี่ ควันหอมๆขึ้นมาอยู่ครับ เดี๋ยวขอล้างมือกัน โอ้ยมันทรงอ่อนๆว่ะ บ่รู้อ้นน้ำขี้ตม บ่รู้อ้นน้ำขี้ตมที่ผมขวดหรือว่า มันอ้นเอง อันนี้ก็บ่ซุ่มบ่ซุ่ม เดี๋ยวเบิ่งจักหน่อยกันครับ เบิ่งอย่างไรว่ามีหูเอียนบ่มีเอียนมีหูโตบ่มีโตนี่ครับ มันทรงมีน้ำสีบุดๆออกมาเลยครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ มันจะมีน้ำใสๆทรงบุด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 ออกมาเลยครับ เบิ่งก่อนว่า มันขุ่นบ่ คือขันมันขุ่นโดนๆแล้วมันยังขุ่นอยู่นี่ แสดงว่ามันมีโตครับ เป็นหูเกลี้ยงๆเลยครับ จกลงไปข้างใต้หูทรงเกลี้ยงอยู่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวถ้ามันจะเบิด ข้อเสียของการที่เราจกดูๆนี่คือ คันมันมีโตมันสิระแวงครับ ให้ลองโตใส่ไว้โดนๆก็ยังบ่กินครับ ต้องใส่ไว้เบิดคืน เดี๋ยวเบิ่งครับ เห็นบ่ พุดบุดบุดบุดขึ้นมา มีโอกาสมีโตครับ คันมีน้ำผุดขึ้นมาจั่งซี้นี่ หาเหยื่อมาลองใส่เบิ่งเลยครับ เผื่อมีโตครับ ฮูนี่ปล่อยไว้สักพักหนึ่งครับผม น้ำใสขึ้นมาหน่อยนึง บ่ใสเท่าที่ควรครับ แต่ว่ากำกึ่งครับผม ใส่ครับผม เหยื่อเนื้อปลาบึกครับ เอามาลองใส่เบิ่งครับ เพื่อหมาน เพื่อหมาน มันหมานเด้อผู้เอ้ย แต่ฮูมันไต่งามๆครับ เพื่อมันยังมีโตอยู่ เบิ่งแถวนี้ครับ ฝั่งทางนี้ไทบ้านขวัดจนแหลกลานครับ เห็นฮูบ่ครับ ป๊าด ฮูยังไงเลย ฮูนั่นนี่ผมจกเบิ่งแล้วครับ น้ำใสครับ แล้วก็มีน้ำผุดผุดผุดออกมา มีโอกาสมีโตครับ ไทบ้านจกแล้วนะครับ แต่ว่ามีฮอยจก แต่ว่าหางอันมีเฟืองครับ ไทบ้านเอาเฟืองอัดไว้ ผมก็เลยคิดว่าเขาเจ้าน่าที่ทั้งท่านได้เอาโตมันไปเลยครับ นี่ตอนผมมาที่แรกนี่ นี่ครับ เฟืองมัด เฟืองปุ่มนี่ครับ มันอัดอยู่ในฮูครับ ผมก็เลยคิดว่าไทบ้านน่าจะมาจกแล้ว ยังทันได้เอาโตมันไป ก็เลยย้านคนมาเห็นครับ <laughs> ก็เลยเอาเฟืองอัดไว้ครับ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวผมสิลองใส่เบิ่งครับ ก็ผมคิดว่ามีโตแน่ๆครับ ฮูนี่ เดี๋ยวลองใส่เบิ่ง ลองใส่เบิ่ง นี่ครับผม เหยื่อปลาบึกครับ เทคนิคของการตกปลาไหลใส่เบ็ดปลาไหลในฮูอย่างหนึ่งคือจะจกดูครับ <laughs> มันจิระแวงเดี๋ยวมันก็สิบ่กินเหยื่อง่ายครับ เอามาลองใส่เบิ่งครับ เหยื่อปลาบึกครับ ปั๊บ เห็นอยู่นี่ฮูหนึ่งครับ พู้นครับ น้ำมันอยู่ลึกๆพู้นครับ กล้องน่าสิแนมบ่เห็นครับ มืดแฮง น่าสิเป็นฮูเดียวกันกับหลังนั่นครับ นะครับ หลังที่ใส่เมื่อกี้ครับผม เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันครับ วิถีของฮูไปหากัน ฮูนี่ฝั่งทางนี้ยังทันได้มีผู้ใดจกเลยครับ ผมนี่ห้องก็มาจกวงหนึ่งครับ จกเบิ่งแล้ว วิถีฮูมันไปหาพุ่นครับผม สิใส่รัดไว้ทั้งสองฝั่งเลยครับ มาครับผม สิใส่สองฝั่งเลย ฮูใหญ่แท้ นี่ครับผม เหยื่อปลาบึกครับ เหยื่อใหญ่ๆ ฮูใหญ่ๆครับผม แง่ลึกๆ ปั๊บ นี่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าสิหมานบ่ ครับพี่น้องผม หาเบิ้งเบิดสาแล้วครับ เห็นอยู่นี่แหละครับผมสามหู ใส่ไว้สามหลัง เดี๋ยวผมสิ ไปหารอเบิ่งก่อน หารอสาอื่นมาก่อน แล้วก็ มันก็ค่ำแล้วครับสิกลับบ้านเลย หาสาอื่นแล้วครับบ่พอก็กลับบ้านเลย รอมายามมื้ออื่นเช้าเทื่อเดียวครับ อย่าบ่วนกลับขึ้นมาเพราะมันค่ำแล้วครับ ไปครับ ติดตามครับผม เพื่อมันหมานเพื่อมันหมาน สวัสดีครับผม สวัสดีตอนสายๆ <laughs> มื้อนี้ออกมาสายครับผม พอดีไปส่งเด็กน้อยไปโรงเรียนครับ ก็เลยมาสายนิดนึง ใส่เบ็ดเอียนเบ็ดปลาไหลไว้สานี่สามหลังครับผม มื้อวานนี่ ไอ้เนื้อปลาบึกครับ มาลุ้นเบิ่งครับสิหมานบ่แต่ว่าผมแนมเบิ่งหลังแรกนี่บ่มีแนวกินครับ นี่ครับหลังแรกนี่ยัง วางข้อล่อคือเก่าครับผมบ่มีโตครับหลังนี่ เอ้ยนี่ครับผมบ่มีหยังข้อล่อคือเก่าครับ มาเบิ่งสองหลังนี่ครับคิดว่าเป็นหู้เดียวกันเด้อ นี่ครับ อันนี้มีแนวกินเข้าไปครับ ดึงสาย จนขวดเข้าไปอยู่ในหู้ครับ เบิ่งครับ ขวดเข้าไปอยู่ในหู้เลย อันนั้นก็สายตึงครับ ผมคัดไว้เด้อคันบ่ขวดคัดไว้นี่ขวดหนาสิไหลเข้าไปในหู้ครับ เดี๋ยวสิลองดึงเบิ่งครับว่าสิหมานบ่ เดี๋ยวลองดึงเบิ่งก่อนว่ามันสิเป็นหู้เดียวกันบ่ดึงเบิ่งฝั่งนี้กันครับ คันดึงฝั่งนี้แล้วฝั่งนั้นขยับนี่แสดงว่าหู้เดียวกันครับ ตึงบ่ ยี่ว่าหลุดเว้ย โอ้ยสู้ครับสู้หลังนี้สู้ เดี๋ยวผมเบิ่ง ก็ส่งขึ้นมาอยากแต่วะ สู้ครับผมสู้อุ้ยมีโอกาสคนละโตครับมีโอกาสคนละโต อุ้ยหูบักใหญ่คือตัวน้อยแท้ โอ้หูบักใหญ่ตัวน้อยนะครับอุ้ยเห็นเสือกเลยครับ โอ้หลังเดียวกันอีหลี เห็นเสือกแล้วเดี๋ยวผมไปปลดเสือกฝั่งนั้นก่อนครับ มันกินสองหลังเลย เดี๋ยวผมไปปลดเสือกฝั่งนั้นก่อน มันกินสองฝั่งเลยครับกินสองหลังเลยใส่ไปสองฝั่ง แต่ว่าก็ตัวหน่อยเถอะวะ ตัวหน่อยนึงครับ นี่ครับกินสองหลังเลย <laughs> ผมใส่ไปสองฝั่ง กินสองหลังเลยครับแน่นอนขนาดเลย นี่ครับมีเสือกติดมาสองอันเลย ว้า หูบักไงเลยครับป๊าดหูบักไงผมคิดว่าเอียนที่โตบักเอฟบักไงเลย อ๋อครับผมโอเคครับก็ถือว่ามันครับผม สามหลัง หนึ่งแต้ม <laughs> ครับพี่น้องผม ผลงานมื้อนี้ต้องบอกว่าเป็นที่น่าเสียดายครับ <laughs> เสียดายยังหูไงครับ ดึงขึ้นมานี่ครับตัวซ้ำนี้นึง ตัวนี้นี่ซ้ำหน่วยบักคูณหนึ่งครับโอ้พ่อผัดเผ็ดครับผมอิ่มบ่ว่าผัดเผ็ดผู้เดียวนี่น่าสิอิ่มอยู่มั้งครับกินข้าวเจ้าหลายๆ <laughs> ใส่นี่ก็โอ้ยน่าสงสารครับหูไงหูไงนะครับ กินเบ็ดนี่สองหลังเลยนะแต่วันนี้มันทะลุทองครับ มันดึงเบ็ดออกมาทะลุทองผมก็เลยดึงเบ็ดออกครับ กะเดี๋ยวออกกลับบ้านไปจัดเมนูครับผม เดี๋ยวสิจัดเมนูหยังก็จังกลับไปเบิ่งอยู่บ้านอีกเทื่อนึงครับผมไปครับกลับบ้านครับ ครับพี่น้องผม ผลงานมื้อเช้านี้ <laughs> ได้ตัวเดียวครับผม ใส่กะโอเคครับผมใส่งามเติบมื้อนี้ผมสิลองเอามาจัดเมนู แบบสิลองเฮ็ดเบิ่ง ปลาราดพริกเบิ่งครับว่ามันสิเป็นจังได มีต้มมีผัดมีทอดมีปิ้งมีย่างมาครบสุอย่างแล้วมื้อนี้ลองจัด ปลาราดพริกครับปลาไหลราดพริกเดี๋ยวสิเอามาทอดกันครับ ทอดดีกว่าครับ ดูเอา กาวาเอียนสุกแล้วเขาก็เอาขึ้นมาครับผม ปึ๊บ ไอ้ เดี๋ยวให้สะเด็ดน้ำมันก่อน นี่ครับผม สีสันเหลืองสวยงามครับ เดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดน้ำราดกันครับวันนี้ ตั้งกระทะใส่ไฟ เอาไฟอ่อนๆนะครับเด้อ ไฟอ่อนๆใส่น้ำมันนิดหน่อย ปั๊บปึ๊บ เจียวกระเทียมก่อนครับ เจียวกระเทียมให้ เหลืองๆหอมๆครับ ตามด้วยพริกสดครับจะตำหรือจะบดก็ได้ครับ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกครับผมแบบเข้มข้นครับ ใส่น้ำ <coughs> ใส่น้ำนิดหน่อยครับ <coughs> น้ำตาลปี๊บครับนี่เอาแบบเป็นเบาหวานกันไปข้างหนึงกันเลย ใส่น้ำปลานิดหน่อยครับ ใส่นิดหน่อยก่อนครับไม่ต้องใส่หลาย ลองชิมเบิ่งครับ รสชาติเป็นยังไงต้องเพิ่มอย่างแน่ นี่สูตรบ้านๆครับผม โว้ โคตรเผ็ดเลยครับ ใส่หอม ลงไปนิดหน่อยครับบ่ต้องใส่เบิดครับ จงไว้ราดหนานิดนึงนี่ครับผม ชิมรสได้ที่แล้วเฮากะนี่ครับผม ทำการตักขึ้นมาราดครับ ปลาราดพริกเรา นี่ครับผมเบิ่ง ปลา มันจะเป็นออกสไตล์3รสครับ ครับพี่น้องผม มากินข้าวน้ำกันครับกินข้าวแรงมื้อนี้เฮ็ดคำแน่จักหน่อยครับพอดีติดงานหลายครับผม ปลาไหลราดพริกครับ ทอดกรอบๆแล้วก็ ราดด้วยน้ำจิ้ม แบบบ้านๆครับผม กินครับข้าวเจ้าครับข้าวเจ้าฮ้อนๆ ก่อนกินเขาครับขอน้ำรองคอหน่อยจะแก้วครับเพราะกินข้าวแซ่บครับ โอ้ย
ลุง
โอ้ย
เขาเอง
มาครับบัดนี้กินข้าวกัน ทอดกรอบๆทอดกรอบๆแล้วราดด้วยน้ำจิ้ม น้ำราด3รสครับผม สูตรน้ำจิ้มราดก็คิดเอง <laughs> เฮ็ดมั่วๆไปครับเพื่อมันแซ่บครับพี่น้อง ลองชิมครับผมคำแรกเลยหน่อย กับข้าวเจ้าฮ้อนๆครับ มันเป็น น้ำจิ้ม3รสครับ มันเป็น3รสไหมโอ้หลายรสอยู่ครับทั้งเผ็ดครับ <laughs> มีเปรี้ยวมีหวานมีเค็ม เผ็ดครับผม <laughs> 4รสเลย <laughs> โคตรเผ็ดครับ เด็ดอีหลีพี่น้อง ผู้ใดยังไม่เคยลองนี่โอ้ยจัดเลยครับ ทอดเป็นตัวแล้วก็ เฮ็ดน้ำจิ้มคือผมเฮ็ดนะแต่ว่าลด พริกลงมานิดนึงมันเผ็ดแห้งครับ <laughs> โอ้ด้วยกันครับด้วยกัน ทอดนี่เขาต้องทอดกรอบๆครับ กินครับข้าวเจ้าครับผม มันอาจจะคำจะมืดเนี่ยเลยครับเด้อ <laughs> พอดีค่าเทสงานครับผม
เขาเบิด
กินคำใดก็แซ่บครับผมโอ้แซ่บอีหลีครับพี่น้องสุดเนี่ย เดี๋ยวเท่านาครับได้อีกเดี๋ยว จัดอีกครับจัดอีก เดี๋ยวที่ลองหาเมนูแปลกๆมาให้เตยกินอีกบ้างครับ อาจจะเด็ดน้ำจิ้มก็ได้ครับผม <laughs> น้ำจิ้ม3รสครับผมโอ้เด็ดเด็ดเด็ด ขอท่าครับ เบิ่งครับ ตักแป๊บเดียวครับเข่าสิเบิดถ้วยแล้วเข่าถ้วยนี่นาที่บ่พอครับ <laughs> ครับพี่น้องผมเดี๋ยวขอตัวจัดการ ปลาไหลราดพริกจานนี้ให้เบิดกินข้าวให้มันเรียบร้อยก่อนครับ <laughs> มักคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมป้า